เจ้าอยู่หัวผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทยนะครับให้กิจการครับคืนนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วยกันจัดปัดเป่าโปรยไฟทั้งหลายที่จะมาก้ำกลายกิจกรรมคืนนี้ไม่สำเร็จให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีอ้าว พี่กองเอานกพิราบก่อนเลยคืนนี้เราจะบินกันก่อนอ้าว one two three ปับปึ๊บปับปึ๊บปับกระยับบินละปับปึ๊บปับปึ๊บปับกระยับบินละโอ้ นกพิราบตั้งแต่เขาน่ารักที่นา วิ่งเวียนวนอยู่บนหลังคาและเกาะอยู่ตามกิ่งศึกษาใจสิงหากันอยู่ไปมาพอแดดจ้าพากันตื่นจากอา คุณตาลาเริ่มเริ่มลูกเสือทั้งหมดลุกเอาทำไปพร้อมกับคุณครูเลยครับลูกเสือจ๋า โอ้ยเสียงไม่ได้ยินเลยลูกเสือจ๋า อ้าว one two three ปับปึ๊บปับปึ๊บปับกระยาบเอละปับปึ๊บปับปึ๊บปับกระยาบเอละ โอ้ นกพิราบตั้งแต่เขาน่ารักนี่นาวิ่งเวียนวนอยู่บนหลังคาและเกาะอยู่ตามกิ่งศึกษาใจสิงหากระโยไปมาพอแดดจ้าพากันตื่นทางอ้าวปับปึ๊บปับปึ๊บปับกระยาบเอละปับปึ๊บปับปึ๊บปับกระยาบเอละ โอ้นกพิราบตั้งแต่เขาน่ารักนี่นาวิ่งเวียนวนอยู่บนหลังคาและเกาะอยู่ตามกิ่งศึกษาใจสิงหากระโยไปมาพอแดดจ้าพากันตื่นทางปึ๊บปับเริ่มเริ่มเริ่มอ้าว วันเด่นกันเสียหายปอนและจะปลูกข้าวโพดสาลี ส่วนเด่นกันเสียหายปอนและจะปลูกข้าวโพดสาลีโอ้แม่ดวงดาราและก็ไม่เมตตา ตัวพี่ ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีป่าจะมีจะโรยราป่าจะมีจะโรยราส่วนเด่นกันเสียหายปอนและจะปลูกข้าวโพดสาลีส่วนเด่นกันเสียหายปอนและจะปลูกข้าวโพดสาลีโอ้แม่ดวงดาราและก็ไม่เมตตาตัวพี่ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีเอาป่าจะมีจะโรยราป่าจะมีจะโรยรา อบูดาลีมันอักลู อักลูลีมันอบูดาอบูดาลีมันอักลู อักลูลีมันอบูดา จุ่มกาลิกาลิกาลิจุ่มกาลิกาลิจุ่มกาลิกาลิกาลิจุ่มกาลิกาลิจุ่มเฮ้จุ่ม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 เฮ้จุ่ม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 อาบูดาลีมันอักลู อักลูลีมันอบูดาอบูดาลีมันอักลู อักลูลีมันอบูดา จงไก่ไก่ไก่จงไก่ไก่จงไก่ไก่ไก่จงไก่ไก่จงเฮ้ตุ้ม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 เฮ้ตุ้ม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 อ้าวคุณครูครับเอาคุณครูจับคู่ มามันแก้วมาดิมาอยู่กับพี่กองมา
ห้ามเรียกกันเหลือนะให้เรียกปีกอง
เอา อ้ามเหลือคนอื่นต้องเหลือพี่กองแต่นายโต้นักดนตรีไม่ต้องวิ่งมาลาวคือที่
ต้องเรียก
ตีตายวิ่งเลยเลยมา จะไปก่อหักไปเลย
คือ ไม่อาจครับ
เอาลูกเสือลูกเสือก็จับคู่เป็นของตัวเองเลยครับ ตอนนี้นาทีกับลูกเสืออยู่หมู่เดียวแล้วก็จับคู่กันเลยลูกเลยถ้าว่า เป็นเพศเดียวกันให้ตกลงว่าใครจะเป็นตัวผู้หรือจะเป็นตัวเมีย ตกลงกันได้ด้วยถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายก็ตกลงว่าใครจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงก็ตกลงว่าใครจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียลูกเสือจ๋า เอาไก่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 วันทูที่ไก่อาที่บ้านฉันละมันขันได้ไข่เราดี โก พอแล้วกันละเรียก